เอาล่ะคุณผู้ฟังครับตอนนี้สามหนุ่มจาก The Star 8ของเรานะครับพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาทั้ง3คนเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหมากันแบบว่าพร้อมเพรียงมากๆเลยนะครับ
นั่นแหละครับ
<laughs> อยู่กับใครบ้างเอ่ยมีโดมใช่ไหมครับ
ครับผมโดมครับครับ
ครับสวัสดีโดมด้วยนะฮะสวัสดีแกงส้มครับ
ครับ ผมฮั่นครับ
ครับสวัสดีฮั่นครับผม
ครับผม
แล้วแกงส้มมาไหมเนี่ย
มาครับผมแกงส้มอยู่นี่ครับผม
โอเค ครับผมมีหลากหลายคำถามที่อยากจะถามจริงๆนะขอเริ่มต้นที่โดมก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับโดมครับเป็นไงบ้างหลังจากเป็นเดอะสตาร์นี่ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
ก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนที่ว่าเหมือนได้ออกมาแล้วก็มาทำงานครับ
ครับผม
ทำงานหลายๆอย่างมากขึ้นครับได้เจอประสบการณ์ทุกๆอย่างแล้วก็สนุกสนานดีครับสนุกสนานดี
มีเพื่อนๆนะครับน้องๆพี่ๆนะครับชาวภูเก็ตนี่ฝากคำถามมาหาโดมแล้วก็ ฝากคำถามมาถามแกงส้มแล้วก็ฮั่นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาในช่วงท้ายอาจจะถามอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้มาพูดถึงเพลงคำอธิษฐานด้วยน้ำตาดีกว่าเป็นเพลงแรกที่เป็นเพลงของตัวเองเลยในชีวิต ให้โดมพูดถึงเพลงนี้กันหน่อยนะว่าเป็นเพลงแนวไหนเนื้อหาอะไรยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็หลักๆเลยก็คือเป็นเพลงป๊อปครับแต่ว่าเป็น dramatic pop ก็คือเน้นอารมณ์ครับเป็นเพลงที่สื่ออารมณ์เศร้าๆก็พูดถึงความรักความสุขที่วันหนึ่งมันเคยมีแต่ว่ามันหายไปก็
ครับ
อยากจะอ้อนวอนอธิษฐานอยากให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับเป็นออกแนวหนุ่มขี้อ้อนนะใน
<laughs> ใช่ครับเป็นอ้อนวอนนะ
Twitter นี่มีฝนตกก็อ้อนให้ฟังเพลงนี้ตลอดนะครับ ถามโดมนิดนึงมีคนถามถึงมาเยอะมากสำหรับกีฬาภูเก็ตเกมครับ โดม
ครับ
จะมาร้องเพลงในพิธีเปิดด้วยใช่ไหมวันเสาร์นี้
วันที่ 26 พฤษภาคมนี้เจอกันแน่นอนครับมีผมแล้วก็น้องซิลวี่อีกหนึ่งคนครับ
ครับยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจโดมเยอะๆนะครับเอาล่ะไปกันที่แกงส้มกันบ้างดีกว่ารองแชมป์ของเรา
ครับผม
ครับสวัสดีแกงส้มนะครับ
ครับ
แกงส้มครับได้ข่าวว่ารักเธอ24ชั่วโมงเนี่ยนะ
ครับ
เรามีส่วนร่วมในเพลงนี้ด้วยใช่ไหมครับเราทำอะไรบ้างครับ
อ๋อใช่ครับก็คือต้องบอกว่าเป็นโชคดีมากๆที่พี่โปรดิวเซอร์มีโอกาสให้ผมได้แต่งท่อนแรปด้วยครับก็เลยได้แสดงเรียกว่าความเป็นตัวตนลงไปในเพลงเพิ่มเข้าไปอีกครับ
ครับอนาคตนี้จะมีโอกาสได้แต่งแบบว่าเต็มๆเพลงไหมแกงส้ม
ต้องรอฟังต้องรอติดตามดูนะครับก็รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับจะบอกว่าทั้งเพลงของโดมของแกงส้มแล้วก็ เพื่อนๆ The Star 8คนอื่นๆเนี่ยมีคนถามถึงมาเยอะมากๆเลยแล้วก็ถามถึงแทบจะทุกเพลงเลยนะครับเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบโอ้โฮทุกคนให้การตอบรับดีมากๆครับแกงส้ม
คือต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนเราทำฝันของเราเป็นจริงไปอีกก้าวนะเพราะว่าตอนที่เรามาตรงนี้เนี่ยเราฝันว่าเราอยากเป็นศิลปินแล้วคือการที่เป็นศิลปินเนี่ยเราก็คือได้มีเพลงของตัวเองได้มีผลงานของตัวเองมันก็เลยเหมือนกับว่า
ครับ
เราดีใจที่มีคนสนใจงานของพวกเราครับก็อยากจะบอกว่าขอบคุณจริงแล้วก็จะตั้งใจทำงานต่อออกมาให้ดีที่สุดครับผม
เป็นกำลังใจให้แกงส้มด้วยนะครับเวลามีน้อยมากๆเลยนะขอคุยกับพี่ฮั่นบ้างดีกว่านะ
ครับ
พี่ฮั่นครับสวัสดีพี่ฮั่นนะครับ
ครับผม
สวัสดีอีกทีหนึ่งครับพี่ฮั่นครับแหมเพลงแรกของฮั่นนี่ก็จะออกมาเป็นแนวแดนซ์อย่างที่ตัวเองถนัดเลย
ครับ
นะครับ
ครับผม
เพลงนี้นี่เป็นแนวไหนยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับเพลงของฮั่นนะครับก็จะเป็นแนวเพลง techno dance ครับก็จะบอกถึงความเป็นตัวตนของตัวเองก็
ครับ
เต้นกระจายแน่นอนครับสำหรับเพลงนี้ครับ
ครับมีคนฝากคำถามมาเยอะว่าเอ๊ะนอกจากจะเป็นศิลปินแล้วนะครับเป็นนักร้องแล้วเนี่ย จะมีผลงานอะไรตามๆมาอีกบ้างครับสำหรับพี่ฮั่นครับ
ครับก็จริงๆนี้ก็ที่ผ่านมาล่าสุดไปถ่ายหนังสือหน้าหนังสือ Attitude ครับผมก็ถ่ายเสร็จไปก็ได้เห็นกันแน่นอนครับเร็วๆนี้ครับ
ครับ เรียกได้ว่าก็เป็นนายแบบด้วยใช่ไหม แล้วผลงานการแสดงล่ะครับผลงานการแสดง
<laughs> ครับ
จะมีไหม
ผลงานการแสดงนี่ต้องรอทางผู้ใหญ่ให้โอกาสนะครับก็ ตอนนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้พวกเราก็อยู่ในช่วงโปรโมทอัลบั้มกันใช้ส่วนใหญ่ครับผม
ครับผมเออนะถามพี่โดมนิดนึงพี่โดมครับ มีคุณผู้ฟังเยอะเหมือนกันนะถามว่าพี่โดมเนี่ยจะมีโอกาสได้เล่น
ครับผม
musical ได้เล่นละครเวทีกับคุณบอยหรือเปล่าเพราะว่าทุกคนอยากดูมากๆจริง
โอ้ตอนนี้ก็ยัง อยู่ในช่วงแบบโปรโมทอัลบั้มครับก็
ๆครับ
อนาคตจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ครับแต่ว่าเดี๋ยวคงถ้าเกิดได้รับโอกาสมาก็จะเล่นแน่นอนครับ
แต่พี่โดมอยากเล่นใช่ไหม
อยากเล่นครับอยากเล่นมากครับ
ครับเอาล่ะคำถามสุดท้ายสำหรับทุกคนแล้วกันนะคำถามนี้อาจจะไม่รู้ยากหรือเปล่านะครับอยากจะถามนะครับทุกๆคนว่าให้เลือกหนึ่งเพลงที่ตัวเองชอบที่สุดนะครับห้ามตอบว่าชอบทุกเพลงหนึ่งนะครับในอัลบั้ม
ครับผม
The Star 8นะสองนะครับห้ามชอบเพลงของตัวเองเพราะมันต้องชอบอยู่แล้ว ชอบเพลงของเพื่อนๆเนี่ยชอบเพลงไหนมากที่สุดอ่ะเริ่มที่พี่โดมก่อนเลยอ่ะ
ครับก็ชอบเพลงรักเธอ24ชั่วโมงแกงส้มครับ
เออทำเพราะว่าอะไรครับทำไมถึงชอบเพลงนี้มากที่สุด
ว่า
ครับ
คือมันเป็นเพลงที่เป็นสไตล์ของน้องเขาจริงๆครับแล้วก็
ครับ
ด้วยเนื้อหาด้วยทำนองเมโลดี้มันเป็นความน่ารักเป็นความติดหูครับแล้วก็ฟังได้แบบสบายๆครับฟังแล้วก็ยิ้มได้
ครับ ครับผมอ่ะไปกันที่แกงส้มกันบ้าง
ครับผมชอบเพลงไม่ว่าจะของพี่ฮัทครับผม
เออเห็นไหมต้องโปรโมทคนที่เขาไม่ได้มาให้สัมภาษณ์ด้วยนะ <chuckles> แต่จริงๆแล้วก็ชอบเพลงไม่ว่าจะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นสไตล์คล้ายๆกับของผมครับแต่ว่าคือด้วยดนตรีด้วย
ครับ ครับ
sound เนี่ยคือผมชอบมากๆเลยเพลงไม่ว่าจะครับ
อืมครับผมไปกันที่พี่ฮั่นบ้างครับ
ครับของผมชอบเพลงรอคำว่ารักของน้องสมายครับ
ครับผม
ก็ เพลงนี้ก็ ฟังแล้วติดหูดีครับก็เป็นอารมณ์แบบว่าถ้าใครกำลังแอบชอบใครอยู่หรือแอบรักใครอยู่ฟังเพลงนี้รับรองว่าโดนใจแน่นอนครับ
นะ อินเป็นพิเศษอย่างแน่นอนนะครับมีข้อความส่งมาบอกว่ารักพี่ฮั่นมากๆพี่ฮั่นสู้ๆพี่ฮั่นทำยังไงถึงแข็งแรงขนาดนี้ <chuckles> ทำไมพี่ฮั่นถึงแข็งแรงขนาดนี้
โอ้โห มากครับ
พี่ฮั่นจะตอบว่าไงครับ
ก็ผม
<chuckles> ทำยังไงถึงแข็งแรงครับ
รักทุกคนครับ
แล้วก็มีอะไรนะ พี่โดมเจอกันงานกีฬาเยาวชนจะไปมากี่โมงจะไปให้กำลังใจช่วงเย็นๆไหมใช่ไหมครับพิธีเปิด
ใช่ครับช่วงเย็นๆครับเจอกันแน่นอนครับผม
ครับผม เพลงของแกงส้มเพราะมากเป็นกำลังใจให้แกงส้มมีข้อความจริงๆเยอะมากหลากหลายทุกคนเลยสุดท้ายนี้นะครับให้โดมแล้วกันเป็นตัวแทนของเพื่อนๆ
ครับ
The Star 8นะครับฝากอัลบั้มชุดนี้แล้วก็ฝากผลงานด้วยครับ
ครับผมก็สำหรับอัลบั้มนี้เดอะสตาร์8พวกเราทั้ง8คนก็มีเพลงของตัวเองเป็นเพลงแรกในชีวิตนะครับแล้วก็แต่ละเพลงก็บ่งบอกความเป็นตัวเองสไตล์ของตัวเองมากมายนะอยากจะฝากทั้ง8เพลงทั้งอัลบั้มนี้ด้วยไว้ด้วยนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วครับที่ดอกจัน1235009แล้วกดโทรออกนะครับแล้วก็อัลบั้มก็วางแผงไปเรียบร้อยแล้วอย่าลืมอุดหนุนของแท้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ใช่แล้วนี่สำคัญมากขอบคุณมากวันนี้3หนุ่มจากเวที The Star นะครับยังไงก็มีโอกาสหน้าหวังว่าจะได้พูดคุยกันอีกแล้วก็แฟนๆชาวภูเก็ตติดตามผลงานของทุกๆคนใน The Star 8นะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณด้วยนะครับหนุ่มๆจาก The Star 8 นะครับก็ติดตามแล้วกันนะครับหลากหลายเพลงเนี่ยติดชาร์ตของ 93 Green FM ของเราด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวยังไงเพลงที่เปิดให้ไม่ทันนะครับเราจะเปิดให้ฟังกันในชั่วโมงหน้าแล้วกันนะครับแล้วก็เจอกับพี่โซดาได้นะครับช่วงหลังบ่ายโมงวันนี้ปันๆไปแล้วนะครับสวัสดีครับ